สองใบแดงจองจัดจบกับดีมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ดีมมีรถสวยๆ สร้างรายได้มาให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นตัว mitsubishi triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาว standard จากโรงงานโฉมหน้า Minor Change แบบนี้แล้ว มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำด้านนะ ตัดกับรังผึ้งระบายอากาศสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ มิตซูบิชิสีโครเมียมเงาๆแบบนี้ ไฟนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้ว มีไฟเลี้ยวแยกลงมา แล้วก็หม้อไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อม ที่สำคัญคันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่สี่วงสี่เส้นแล้วครับผมเป็นล้อแม็กเวลนะครับผมคู่หน้าคู่หลังเลย นี่ สวยๆแบบนี้ ตู้ทึบนะครับผมเป็นตู้อลูมิเนียมนะครับผมขนาดสองเมตรสิบขนาดมาตรฐาน บุไม้อัดหนาสี่มิลสี่ด้านให้เรียบร้อยนะครับผมตัดให้ใหม่มือหนึ่งตรงรุ่นจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมอยากออกรถแต่ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะครับผมทางร้านมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเลย แล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเลยนะครับผม กับราคาค่าตัว mitsubishi triton คันนี้นะครับผมอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเริ่มต้นผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจอยู่ติดต่อมาได้ที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ